วันหยุดเราก็ต้องออกมาเที่ยวนอกบ้านค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันค่ะ หมู่บ้านเทพนิยายที่ฮะมะมะสึค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายบอกนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง บรรยากาศก็จะเหมือนเราอยู่ในหมู่บ้านเทพนิยายจริงๆเลยค่ะ ห้องน้ำน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เราเล็งเป้าหมายไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่นั่นกันค่ะ มีอาหารกับเครื่องดื่มให้เลือกกินเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปตรงที่เราเล็งไว้เมื่อกี้นี้นะคะ
木の絵について話させていただきます。
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังบรรยายความเป็นมาของที่นี่อยู่ค่ะ
2016 年にこちらのの当時の石を切って出したリノベーション再現となっております。先に進みますと、石の祠やツリーハウスがございます。見ると本物の石焼きのように。
แบบจำลองน่ารักมากเลยค่ะ เล็กๆ มุมนี้ก็จะดูลึกลับนิดหน่อยค่ะ นายแบบของเราทำงานอีกแล้วค่ะ เดินดูทั่วแล้วก็มาหาอะไรรองท้องกันค่ะ เรามาเลือกเมนูแล้วก็จ่ายเงินตรงนี้ค่ะ นี่คือเมนูที่เราจะกินค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกรสชาติของไอศกรีมนะคะ เพราะว่าเราจะกินเป็นไอศกรีมกับมันเผาค่ะ เราเลือกเป็นรสอะโวคาโดค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ